สวัสดีครับ เราคุยเรื่อง Luminox มามากแล้ว เราคุยเรื่อง ยี่ห้อที่เป็น high-end มั่ง อันนี้ยี่ห้อ IWC นะฮะ International Watch อะไร Watch Company อะไรสักอย่างนี่แหละ ถ้า ผมอ่านผิดก็ช่วยท้วงด้วยนะฮะ เรือนนี้เป็นรุ่น Top Gun นะฮะเรือน โดยปกติแล้วเรือนนี้ น่าจะประมาณ 300,000อาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะฮะ แต่เรือนนี้สังเกตการเดินนะครับIWC นี่ของแท้มันจะต้องเป็น auto นะฮะ อันนี้เป็นเดินแบบควอต นะครับ เพราะฉะนั้นเรือนนี้ไม่แท้นะฮะ ไม่แท้ สังเกต IWC นั้น จะ ใช้กระจก sapphire แล้วก็เครื่อง multi-coat นะฮะเรือนนี้มี multi-coat เห็นไหมฮะ มันจะออกเหลือบออกสีม่วงๆ เห็นไหมฮะเหลือบสีม่วงๆทีนี้ sapphire หรือเปล่า เดี๋ยว test กัน ดูว่านาฬิกา เลียนแบบ เขาใช้วัสดุดี ขนาดไหนนะนาฬิกา chrono auto นะฮะไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องแท้เสมอไปนะฮะเพราะว่า chrono auto เทียมก็มีมาแล้วนะฮะก็เจอมาแล้ว รุ่นอะไร <coughs> ที่ผมเคยเจอรุ่นอะไรไอ้ swordfish อะไรสักอย่างเนี่ยที่เป็นปลาไปรูปปลากระทง นะฮะก็เจอมาแล้วนะฮะเป็น chrono ด้วย แล้วก็เป็นจับเวลาด้วย เป็นของเทียม กระจก multi-coat นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาไปเคลือบกันที่ไหนนะฮะ เคย พยายามที่จะทำให้ลูกค้า โดยไปคุยกับร้านทำ ร้านแว่น เราสังเกตนะครับ multi-coat นี่ส่วนใหญ่จะทำกับแว่นนะฮะ แล้วก็นาฬิกาแพงๆ <coughs> ถ้าแว่นที่เคลือบ multi-coat เนี่ยจะแพง นะครับผมไม่ได้ต่อแล้วครับเขาไม่รับ เขา <laughs> ไม่รับก็เลยไม่รู้จะทำยังไง นะฮะ multi-coat มีเพื่ออะไรครับ multi-coat มีเพื่อตัดแสงสะท้อน และทำให้กระจกใสยิ่งขึ้นนะฮะสังเกตว่ามันจะใสกว่าปกติเลย กระจกนะครับใสไปใสนะฮะไม่ใช่ศีรษะนะฮะไม่ได้ใสหัวไป ถ้ามองตัวจริงเนี่ยจะรู้สึกว่าใสมากเลยมองในเลนส์เนี่ยมันสะท้อนแสงมันสะท้อนภาพเพิ่มอะไรเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ เดี๋ยวเรารอเครื่องมือนิดหนึ่งมันต้องโหลด ว่า multi-coat สำหรับเจ้าอันเนี้ยมันเป็น sapphire ด้วยหรือเปล่านะฮะของแท้ sapphire นะครับของเทียมเราเช็คดูกัน กระจกธรรมดาครับ กระจกธรรมดาแต่เคลือบ multi-coat ถ้าหาใครหาที่เคลือบได้ช่วยแจ้งนิดหนึ่งผมก็อยากจะรู้จักเขาอะนะฮะ เผื่อว่า ลูกค้าอยากจะเคลือบบ้าง แนะนำเลยนะครับถ้ามี ช่างคนไหนบอกว่าสามารถเคลือบ Multicote ให้ได้แนะนำให้ทำเลยนะครับแต่ต้องไม่แพงนะไม่ใช่เคลือบไปทิ้ง 2-3 พันอย่างเงี้ยไม่คุ้ม Multicote ไม่ได้อยู่อมตะนะครับมีวันเสื่อมสลายไปนะฮะมันเป็นเพียงแค่สารตัวหนึ่งที่เคลือบอยู่ด้านบน นะครับไม่ใช่ว่ากระจกมาแล้วมามันเป็นอย่างนี้ของมันเองทั้งบานไม่ใช่นะฮะเคลือบอยู่ด้านบนเท่านั้นเอง แต่เคลือบแล้วใสจริง เดี๋ยวผมอาจจะไปคุยกับร้านแว่น สัก 2-3 ร้านว่ามีใครรับทำไหม ถ้ารับทำนี่เดี๋ยวจะทำมาโชว์กันทำใส่เลนส์กระจกของ Luminox นี่แหละ ก็ทำเตรียมรอไว้เลยลูกค้าใครอยากจะทำเคลือบ อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ต้องเช็คราคาก่อนถ้าเขาบอกอ๋อเคลือบได้ 2,000 อย่าทำ แพง แพงกว่ากระจกอีก นะครับ เรือนนี้เดี๋ยวจะโชว์ว่า แม่ของเทียมนะฮะของเทียมยังสวยเลยผมว่านะก็สวย เรือนนี้ส่งมาก็คือมาแรกตอนแรกก็มาให้เปลี่ยนถ่านแล้วฮะ ครั้งที่สองมาก็คือ มายมหักไม่รู้ไปทำที่ท่าไหนมายมหัก ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ นะฮะมองเผินๆไม่รู้หรอกครับว่าเทียมนะฮะยกเว้นว่ามาส่องดูกันใกล้ๆ ต้องส่องนะฮะต้องใช้ ถ้าคนรู้ก็ดูระบบมองปั๊บ เป็นควอตอะไรประมาณนี้แต่ถ้าคนไม่รู้ เหมือน ผมว่าเหมือนนะดูจากในรูปคือผมไม่มีตัวจริงอ่ะไม่งั้นจะมาเปรียบเทียบให้ดู ก็มีแต่ดูจากใน อินเทอร์เน็ตก็เปิดภาพเขาออกมาดูนี่แหละ นะครับ ดูกระทำอันนี้มีกระจกปิดไว้อยู่นะฮะไม่อย่างนั้นสีหลุดมาแล้วนะครับ มีแผ่นกระจกปิดเจ้าตัวสีสติกเกอร์ตัวนี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับดู ประวัติของ Top Gun หาดูได้เลยนะครับในอินเทอร์เน็ตว่าเขาทำเพื่อใครทำเพื่อสหรัฐเป็นกลุ่มของนักบินอะไรประมาณนี้แหละฮะ ผมไม่ได้ศึกษานะครับเปิดดูแค่คร่าวๆ ให้พิมพ์ว่า IWC เว้นวรรคแล้วก็ Top แล้วเว้นวรรค Gun แค่นี้เนี่ยมันก็จะขึ้นแหละ นะครับอยากรู้ประวัติก็ไปชมดูได้ทั้งราคาทั้งอะไรต่างๆนะฮะ รุ่น Top Gun เหล่านี้ของเทียมออกเยอะนะครับและของเทียมสวยๆเลยสวยกว่านี้ผมก็เห็นมาแล้ว แต่ราคาหลักหมื่นนะฮะหลักหมื่น สวยแบบปิ๊งๆเลยผมเคยเอามารีวิวหรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว นะฮะถ้าอยากเห็นเดี๋ยวหาให้ก็ได้หาให้ได้ ปิ๊งเลยแหละสวยเหมือนเลย นะครับ วันนี้ก็นอกใจสักหน่อยหนึ่งนอกยี่ห้อนะฮะมาคุย Top Gun ไม่ได้คุย Luminox นะครับสวัสดีครับ